เนี่ยครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ครับ ประมาณโลนึงครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นักล่าวิถีอีสานครับผม และก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ได้ย้ายหน้างานมาใหม่แถวแถวอำเภอชุมพลครับผม แห้งแล้งกันดารครับผมตอนนี้ย้ายมาจากอำเภอเกษตรเนาะครับ ต่างกันแห้งครับผมพี่น้อง ต่างกันแห้งครับอยู่หุ่นเนาะหน้างานเก่าอ่ะ มันมีหม่องหาอยู่หากินหลายครับ หนูก็พอได้กินอยู่ แต่ว่ามานี่บ่มีหยังเลยพี่น้อง มาอยู่นี่ก็บ่กี่มื้อดอกพี่น้อง น่าจะประมาณมื้ออื่น ก็ได้ย้ายครับพี่น้อง ได้ย้ายไปอำเภอชำนิครับชำนิบุรีรัมย์เนาะ ทางพุ่นอาจจะมีหม่องหาหนูนะครับเนาะ อาจจะมีหม่องหาหนูให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม แต่ว่ามื้อแลงนี่ผมว่าจะลองมาจับเขียดอยู่นี่แหละครับเนี่ยอยู่หม่องเขาเผาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีนะ เพราะว่าอากาศมันร้อน เขียดมันต้องออก จับแบบฝนบ่ตกเนี่ยครับพี่น้องบ่ต้องรอฝนดอก คิดว่า คือสิบ่มีฝนดอก เบิ่งจากสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ย น้ำกว้างทุ่งนากว้างต้นไม้บ่ค่อยมี มีแต่ต้นยูคาสาก็บ่รกไหมครับสามันโล่งสามันเตียน มันบ่รกมันบ่เป็นตามีหยังอยู่นะครับผมบ่เป็นตามีหยังอยู่ดอกเฮาก็ปรับสภาพใส่เบิ่งว่าคันมาอยู่แบบนี้นี่เฮาสิหากินแบบใดได้เฮาสิไปหาอิหยังได้กลางคืนก็ลองออกมาเลาะหาแหละครับพี่น้องออกหาไต่เขียดไปจั่งซั้นนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงผมจะลองพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม คือบ่ อันนี้ก็มื้ออื่นน่าจะได้ย้ายครับพี่น้อง มื้ออื่นน่าจะได้ย้ายไปอำเภอใหม่ครับ ไปชำนิเนาะ ไปอำเภอชำนิ บุรีรัมย์ ตอนนี้อยู่ชุมพล จังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้ 2-3 มื้อก็ย้ายครับผมไปเรื่อยๆครับพวกเฮ็ดถนนครับ คนทำถนน สร้างทาง ได้ไปทุกอำเภอครับพี่น้อง ในบริเวณ 3-4 จังหวัดนี่แหละครับ สารคามร้อยเอ็ด ขอนแก่นบุรีรัมย์แถวนี้แหละครับผม สุรินทร์เนี่ยครับ ถ้าจะหาหนูก็น่าจะเป็น หนูท้องขาวนะครับ ถ้าเป็น ทำเลแบบนี้เนาะ เป็นแบบ แห้งๆสีหกๆจักหน่อยแบบนี้น่าจะเป็นหนูท้องขาวแล้วครับ บ่มีขวยหนูพุก บ่มีหูบ่มีหยังสิเป็นปลา ก็พอได้ น่าจะมีอยู่ผมว่า กอไผ่แบบนี้ก็น่าจะมีท้องขาวแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าผมจะ บ่ทันหาหรอกครับหนู คิดว่าจะพาพี่น้องไปหาจับเขียดแหละครับ ตอนแรก แห้งแล้งครับผม ฝนบ่ทันได้มาอยู่ สวัสดีครับผม บ่ได้พามายามหนูครับมื้อนี้พามาจับเขียดครับ พามาจับเขียดอีโมเนาะ พอดีมันบ่มีไม้สิหาหนูนะครับผม เลยออกมาหาจับเขียดเล่นๆเบิ่งครับผมจะได้บ่ ไปครับ ค่อยๆจับไปสะสมไปทีละตัวสองตัว แฉะโพด ถ้าฝนตกนี่สนุกเลยพี่น้อง อยู่ให้จับเลยแหละ ถือว่าหลายอยู่ได้นี่เบิ่งไปเบิ่แล้ว นั่น ตัวนึงถ้าอยู่จังซี่มันจับง่ายพี่น้อง มันสิบ่แค่ สองตัว สองตัว ไปแล้วไปแล้วไป หมอบลงหมอบหมอบหมอบ หมอบ ตัวนึงอยู่นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถ้าฝนตกนี่มันจะอยู่ขึ้นมาอยู่เต็มนี่แหละครับผม ถ้าฝนบ่ตกมันจะอยู่ในสระ น้ำ ยังแต่มันออกมารอฝน ใช่ เหมือนจัง แม่นอีหลี ตัวบ่ใหญ่บ่เอาดอก ตัวนี้ก็แม่น ตัวน้อยแท้ เอาไปเติม นี่ครับ นี่ สะสมไปทีละตัวสองตัว นี่ขนาดฝนบ่ตกเด้นี่ผมว่า มันบ่สบจังหวะฝนตกจักเทื่อนี่แล้ว บัดนี้อยู่นี่อีก 2-3 มื้อก็ย้ายอีกเด้อบัด มอบมอบ ถ้ามันอยู่น้ำมันจับง่ายมันบ่ แคะดอก มันสิหนีไปไส มันสิไปไสได้ หมอบลง ตัวน้อยก็เอา ย่างกลับไปกลับมามันก็ขึ้นมาเรื่อยอยู่พี่น้อง จังหวะมันบังเนาะ ตัวใหญ่ตัวนี้ พี่น้องเบิ่งไง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหันหน้ามาอย่างนี้ หันหน้าใส่ไฟตีมา มันดีเด้ล่ะพี่น้อง จับเอาจับเอามันดีเด้ล่ะ คุณน่ะเข้าเดียวนึง พอ10 นาทีไป บางขี้ดิน ไปหาหม่องเขาเผา มันจังหาง่าย แต่ว่าหม่องเขาไถนี่บ่มีดอกพี่น้อง พอดี กำลังสวย มันบ่พี่น้อง โอ้ยถ้าแม่นฝนตกนี่ สิได้ฮอดอึ่งไปแล้วครับพี่น้องนี่มันเป็นดินทรายนะ เป็นขี้ดินทรายนี่มันจะอึ่งเผาแล้วผมว่า พอออมแล้ว พุ่นสองตัว ตัวหนึ่งหายแล้ว ตัวหนึ่งหายแล้วโอ้นี่ นี่ตัวบักใหญ่เลยนะพี่น้อง ใส่ละกล้อง บ่หอดสายจักเทื่อดอก ส่องกลับไปก็เห็นอีก สงสัยมัน ขึ้น ไปงานหน้าเบิดแล้วพี่น้อง เมื่อวานเห็นหลายอยู่เด้ เมื่อวานก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องนี่ เกือบพอโลนั่นละ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง อยู่แคมป์ ได้หลายอยู่เมื่อวาน แต่ว่ามื้อนี้ไปเบิ่งตายหลายอยู่พี่น้อง เลิกงานมาไปเบิ่งโอ้ตายหลายเลย แดดมันร้อนแห้งบ่ เนี่ยมันอยู่ในอันห้อยตีนงัวตีนควายนะครับ ดูดลงไปหัน ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวตัดภาพไปเบิ่งอีก ไปเบิ่งตอนจับแล้ว เอาให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเนาะ โอเคครับ เนี่ยครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ครับ ประมาณโลนะครับ ได้อยู่โลนึงครับพี่น้อง หลายเลย เกือบครึ่งถุงครับ จับอยู่ชั่วโมงหนึ่งท่านเบิดได้พี่น้อง ท่านได้เบิดแต่ว่าผม ลายตาพี่น้อง <laughs> กลมเงยกลมเงยลายตา เนี่ยจักหน้อยฝนก็สิตกแล้ว ถ้าแม่นฝนตกก็ ไปไต่อึ่งครับพี่น้อง ไปหาไต่อึ่งอีก หลายอยู่เนี่ย ประมาณโลนะครับ อันนี้ของคืนก่อนเนาะ ของคืนก่อน ตายหลายพี่น้องตัวเนาะ สงสัยมันฮ้อนนะครับ คืนก่อนได้น้อยกว่ามื้อนี้เนาะคืนนี้ ครับผมพอได้ขั่วได้ออมนะครับเนาะ มันก็ประมาณ โอ้2 โลได้อยู่พี่น้องได้อยู่2 โลครับ2 โล มันบ่ถึงกับขาดน้อยนะครับ นักอึ้งตึงอยู่ แต่ว่าตัวนี้ขัดออกอยู่ตัวตายหลายคน ทับกันตายพี่น้องมันฮ้อนนะจับมันขึ้นก่อน ทับกันตายเนาะ ครับผมนี่แหละบ่มีหนูก็หาจับกบจับเขียดทีละครับพี่น้อง แต่กบน้อยตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย กบน้อยตัวหนึ่ง ใส่ละ เนี่ยครับกบน้อย พอได้อยู่พอได้กินนะครับเนาะ อยู่ก็นอนอยู่ซื่อๆนะครับออกหากับข้าวกับน้ำ เด็กประมาณ2 โลแล้วครับ จนกว่าจะได้ย้ายออกจากนี้นะครับเนาะก็จะมีหม่องใส่หนู ทำเลนี่บ่มีครับบ้านนี่บ่มี อำเภอนี่บ่มีหม่องใส่หนู ก็หากินแนวนี้ก่อน เปลี่ยนเมนูนะครับเนาะ เปลี่ยน เมนู โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณที่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเนาะ อาจสิลายตาจะน้อยนะครับเนาะเพราะว่า จับเขียดนะครับ จับเขียดมากับกบๆง่ายๆครับผม พาพี่น้อง จับเขียดลายตา จับม่วนครับ บ่ทันได้เบิดเด้นี่ผมลายตาผมก็เลยเข้ามาบ้านก่อน เสียงฟ้าฮ้องคือจังฝนสิตกพี่น้อง ถ้ามันฝนตกก็สิออกไปอีกอยู่ครับ หามีอึ่งเนาะ ผมเป็นดินทรายไหมผมคิดว่ามันอาจจะมีอึ่งเผาครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับดึกแล้ว3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มแล้วครับผม ขออนุญาตพักผ่อนก่อนเนาะ ขอบคุณครับ